สวัสดีนะครับว่าไงพวกมึงมานั่งอยู่ตรงนี้เฮียเนี่ยโอเคเริ่มการรีวิวเลย
เออ
มึงนั่ง
เออมึง
ผจญภัยกันดิเฮ้ยนั่งทำเฮียอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะไป
เฮียมึง
มึงไปก่อนดิ
มึงไปก่อนไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
มาดูนะครับความโหดของมันไอ้เฮียมันจะโหดถึงขนาดไหนได้
นี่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 กูโหดนะมึงเออกูโหดนะมึง
เฮีย เฮียไอ้โดนน้ำหน้าไอ้สัตว์โอ้ยรอดดิเฮีย
อ้า กูรอดแล้วว่ะ
เฮียเวแล้ว
กินหลักกินหลักกินหลัก
มึงรอดใช่ไหม
เออ
มากับกูซะ
เออไอ้เหี้ย
มึงต้องไปตายกับกูไอ้สัตว์
โอ้ เดินขึ้นไม่ได้ วันเก่งๆของก็จะใกล้มาถึงแล้ว กินละกินละลิ
ที่นี่ก็เคโร
เฮ้ยตายแล้ว
โคตรง่ายครับอันนี้โคตรง่ายเลย นี่สิยาก
อ้า
ว้าว
เออเจออ้วนรวยอ้วนกินกล้วยบนหลังคา
ยี่ไอ้โม่เอ้ยสมหน้าไอ้สัตว์
ตายอย่างเขียด
ขโมยนะขโมยของขโมยของ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องขโมยของนะเว้ยของดีมีไว้ให้เด็กดู
มันนั่งได้ยินดิก็ เย้ได้ของแล้ว
วาบดิวาบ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 
ไม่ต้องวาร์ป ถ้าถ้าฆ่าคนใดคนหนึ่งนะแล้วมึงตายกูจะไม่วาร์ปไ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 ปภารกิจที่สองเลยไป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 
ไปไปไหนไหน
ตามมาตามมานี่นี่ตามมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเออ รถไฟรถไฟนรกเข้าไปเลยขึ้นไปเลย
เฮ้ยกิดขึ้นแบบชาวล็อกให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวกูลากให้เอานั่งมึงนั่งอ่ะกดกดนั่ง
อืมนั่งแล้ว
เอาลากแล้ว โอเคยัง
โอ้ เกิดอะไรขึ้นอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตก
เออ
นรกไหมครับ
นึกว่าไป
นี่คือการแกล้งคนแบบเหี้ยๆสนุกไหมเพื่อนนรกเที่ยวนรกเป็นไงบ้าง
โหเห็นอวกาศเลยแสะ
ก็แค่นี้ครับผมก็รีวิวไปเล่นๆเรื่อยๆเบื่อๆเปื่อยๆปนๆจบแล้วนะครับ
แล้ว แล้วมันล่วงไปยังไงเนี่ย